ก๊งกราวนะครับในบ้านเนาะ ในกฎเขียนไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าห้ามให้ผู้อื่นนะครับที่ไม่ใช่เจ้าของบ้าน ใช้ สิ่งอำนวยความสะดวกในในพื้นที่แก๊งกาวทั้งหมดนะครับ จะได้เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับผมจะได้ไม่เสียเวลาทุกคนนะครับเรื่องไม่ไม่ไม่มากครับก็คือสิ้นเดือนและเดี๋ยวจะต้นเดือนเนาะก็จะเป็นมีเรื่องอัปเดตเรื่องกองปูนเอ่ยเรื่อง เรื่องสีบานเลยนะครับ ก็เรื่องแรกนะครับเดี๋ยว
สโนว์ดิ
เรื่องกฎสภาได้มีการอัปเดตกฎลงไปเนาะทั้งหมดสอง
ไอ จริงวะเนี่ย
จะมีอยู่สองสองย่อสองข้อเนาะ อ่าเดี๋ยวทุกคนช่วยกันไปอ่านกฎนะครับก็มีเรื่อง cooldown เนาะที่ว่าที่ขอไว้แล้วก็เรื่องการขึ้นคนนะครับ ขึ้นคนที่ตอนนี้ whitelist ตอนนี้ไม่มีหลุดเนาะก็ใช้วิธีการ อ่าถ้าคนนั้นไม่ active แล้วก็แก๊งอยากจะให้ อ่าคนนั้นออกก็ให้รวมตัวกันมาเกินครึ่งนะครับของจำนวนสมาชิกแก๊ง แล้วก็มาเอาลงชื่อเอาชื่อคนนั้นออกได้เลยนะครับผม กดกดเอาคนออกจากแก๊งนะครับ ก็เรื่องกฎก็ฝากฝากไป อ่า อ่านอ่านกันนะครับผม โอเคครับเรื่องที่สองเรื่องต่อไปเนาะเรื่องต่อไปก็จะเป็นเรื่อง อ่าสวัสดิการพิเศษกองปูน
อืมอืม
นะครับ ก็ตามกฎก็คือเราจะรีกันทุกๆเดือนนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้วันที่สามสิบแล้วพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งนะครับเราจะใช้กฎเดิมวิธีเดิมนะครับก็คือ
ชื่อมึงเท่จัดอะ
อ่าในวันพรุ่งนี้ก็คือเที่ยงคืนหลังเนี่ยนะครับเที่ยงคืนครึ่งเดี๋ยวสภาจะประกาศนะครับว่า ให้แก๊งไปณจุดไหนนะครับในการที่จะ ไปเป็นเจ้าของจุดปูนนะครับ กฎการเล่นก็คือเหมือนเดิมเลยนะครับผมก็คือใครที่ ไปถึงจุดนั้นก่อนนะครับที่สภาประกาศไว้ก็จะได้เป็นเจ้าของจุดนั้นก่อนจุด คนแรกนะครับเป็นแก๊งแรกก็จะได้เป็นเจ้าของนั้นไปนะครับแล้วก็ แก๊งที่สองที่สามตามมาก็จะเป็น ก็จะเป็นผู้ท้าชิงที่หนึ่งแล้วก็ผู้ชันผู้ท้าชิงที่สองนะครับผม จะเป็นตามตามนั้นเลยนะครับ ก็วิธีการเดิมกฎการเล่นเหมือนเดิมนะครับก็ไปสามารถสามารถไปอ่านได้ที่ ในกฎของสภานะครับ
กูดู stream ตัวเองไอ้สัส
โอเคต่อไปก็จะเป็นเรื่องบ้านนะครับผม จากที่ เมืองนะครับได้มีการปิดไปเนาะเป็นทั้งหมดหกวันนะครับ ทางสภาก็เลยจะขยับ วัน ในการครอบครองบ้านให้อีกหกวันนะครับตามที่เวลาเวลาของที่เมืองปิดไปเลย นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันก็จะขยับ ที่จะ ใช้วิธีเดิมก็คือ บ้านหลังใหญ่ไอ้บ้านหลังกลางนะครับบ้านหลังกลางใช้ห้าเอ๋อ แล้วก็บ้านหลังใหญ่ใช้สิบเอ๋อ นะครับใช้วิธียื่นเออเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเวลาเนี่ยจะยืดออกไปนะครับจะเป็นวันที่ สิบเจ็ด ตอนเที่ยงคืนไม่ใช่ครับสิบเจ็ดเวลาสิบเจ็ดตอนห้าทุ่มห้าสิบเก้า นะครับอ่าแก๊งสามารถส่ง ส่ง ยื่นเพื่อขอชิงบ้าน นะครับได้เนาะ นะครับบ้านกลางห้าบ้านหลังใหญ่ สิบ ก็แล้วก็วันที่เล่นก็จะเป็นวันที่สิบแปดนะครับวันที่สิบแปดจะเป็นหลังกลาง หลังกลางเนาะทั้งสองหลังเลยนะครับวิธีการเล่นยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับยังคงเป็นเหมือนเดิมก่อนนะตอนนี้ส่วนกฎเพิ่มเติมเดี๋ยวสภาจะประกาศตามให้ทีหลังนะครับว่าจะมีกฎอะไรเพิ่มเติมลงไปเนาะเพื่อกันการผิดพลาดเหมือนรอบที่แล้วนะครับ ก็บ้านหลังกลางไว้สิบแปดแล้วก็เว้นหนึ่งวันเนาะถ้ามีผู้ชาทิ้งที่สอง ก็จะเป็นวันที่ยี่สิบต่อเลยนะครับ ส่วนบ้านหลังใหญ่ก็จะเป็นวันที่สิบเก้า แล้วก็ ข้อขอไปครับสิบ อ่าถูกแล้วถูกแล้วสิบเก้าแล้วก็เว้นอีกทีเป็นยี่สิบเอ็ด นะครับ การตีชิงบ้านเนาะยังเป็นยังเป็นยังคงในสนามนี้ส่วนบ้านหลังที่ว่างอยู่ บ้านหลังที่ว่างอยู่นะครับ บ้านบ้านกลางกรุงเนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ใคร อ่าจะใช้สิบเออเหมือนกันนะครับใครที่มายื่นก่อน ก็จะได้บ้านหลังนั้นไปก่อนนะครับ เป็นเจ้าของบ้าน แล้วถ้ามีคนมายื่นเพื่อชิง ก็สามารถยื่นเพื่อชิงต่อได้เลยนะครับผม เนาะแล้วก็ เรื่องบ้าน เรื่องการชิงจุดปูนนะครับสามารถนับแต้มเอ๋อ นับแต้มเอ๋อมาใช้ในการยื่นชิงบ้านได้เหมือนกันนะครับผม
เริ่มนับแต้มเอ๋อตั้งแต่วันไหนวะ เออไอ้เหี้ยกูว่ากูโดนแน่
นะครับหลังจากวันที่ยี่สิบเอ็ดไปก็จะเป็น ได้เข้าไปครอบครองบ้าน นะครับ มีใครมีคำถามเรื่องการ ของครอบครองบ้านไหมครับ
เริ่มเริ่มนับแต้มเอ๋อตั้งแต่วันที่หนึ่งเลยป่ะครับ
วิธีการเดิมเลย ใช่เลยครับตั้งแต่วันที่หนึ่งเป็นต้นไป
โอเคครับ
เอ่อขอถามครอบครองบ้านอะครอบครองบ้านนี่คือถ้ายื่นเราได้เลยหรือ อ่าต้องให้หลัง
บ้านที่ว่างใช่ไหมครับ
ทุกบ้านเลยค่ะถ้าสมมติว่ายื่นไปแล้ว
ทุกบ้านจะมีเจ้าบ้านจะมีจะมีเจ้าบ้านอยู่ครับจะมีเจ้าบ้านเป็นเจ้าของบ้านอยู่เหมือนเดิมเนาะ
ใช่ค่ะแต่ว่า
ใช่
ถ้าสมมติอ่าถ้าสมมติตีชนะแล้วเข้าไปอยู่ได้เลยหรือว่าจะต้อง รอให้ถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดก่อนค่ะถึงจะเข้า
อ๋อมันมันต้องมันต้องพ่วงไปอีกอีกอ่ากับการ
ถูกกระจกเอาบ้านเหรอวะไอสัตว์
กับกับการหลังบ้านอีกทีนึงครับเดี๋ยวผมขอไปปรึกษาหลังบ้านอีกทีนึงว่าสามารถเข้าอยู่ได้เลยไหมเพราะว่ามันต้องผูกกับบัตรผูกกับอะไรหลายๆอย่าง
ได้ค่ะ
ครับ
อ่าพี่สภาครับอาจจะเป็นเรื่องนี้หรือเปล่าที่แบบว่าสมมติมีการยื่นสองแก๊งแล้วแก๊งแรกอ่ะชนะตั้งแต่แก๊งแรกเลยแล้วแก๊งที่ยื่นอีกแก๊งหนึ่งอ่ะจะเป็นยังไง
อ่าใช่ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่อันนี้เข้าใจอยู่ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปถามสามกับทางหลังบ้านว่าสามารถผูกบัตรกับบัตรแก๊งเราได้เลยหรือเปล่าถ้าผูกบัตรได้เลยก็เข้าอยู่ได้เลยครับประมาณนั้น
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับผม มีเพิ่มเติมไหมครับถามมาได้เลยนะครับผม ก็กฎหลักๆก็เหมือนเดิมครับใช้วิธีการเดิมเลย ห้าเอ๋อกับสิบเอ๋อ
อ่าบ้านกลางกรุงครับพี่สภา ยื่นได้แค่สองแก๊งเหมือนเดิมหรือว่าจะยื่นเป็นสามเพราะว่ามันมันไม่มีเจ้าของบ้าน
ครับผม สามครับได้ทั้งหมดสามใช่ครับ
สามเนาะโอเคครับ
สามครับผมแก๊งแรกก็จะเป็นเจ้าของบ้านเลยครับผมเป็นเจ้าของบ้านเลยแล้วก็เดี๋ยวรอสภาประกาศว่าเข้าไปอยู่ได้ตอนไหนก็คือเข้าไปอยู่ตอนนั้นนะครับแล้วก็แก๊งที่สองก็จะเป็นผู้ช้าผู้ท้าชิงที่หนึ่ง
ก็ต้องแย่งกันยื่น
ใช่ครับ แล้วก็ผู้ท้าชิงที่สองเป็นรายต่อไปเนาะครับผม
โอเคครับถามเผื่อแก๊งอื่นไว้ครับ จะได้เคลียร์
ได้เลยครับผม โอเคมีเพิ่มเติมไหมเอ่ยถ้ามีเพิ่มเติมเดี๋ยวจะเป็นเรื่องต่อไปเนาะ
เผื่ออยากเปลี่ยนวิว
โอเคไม่มีนะครับเรื่องต่อไปนะครับอ่าอันนี้ ขอเน้นย้ำในเรื่องของการใช้สิ่งอำนวยความสะดวกภายใน แก๊งกราวนะครับภายในบ้านเนาะ ในกฎเขียนไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าห้ามให้ผู้อื่นนะครับที่ไม่ใช่เจ้าของบ้าน ใช้ สิ่งอำนวยความสะดวกในในพื้นที่แก๊งเก่าทั้งหมดนะครับ กฎค่อนข้างค่อนข้างรุนแรงนะครับก็ ฝากเน้นย้ำไปให้แก๊งทุกๆแก๊งนะครับ
ใช่น่าจะเป็นแบบตีเสานั่นแหละเพราะว่าเขาใช้คำว่าเหมือนเดิม
ก็ ระมัดระวังในการใช้
คนใช้
ในแก๊งกาวนะครับ เนาะก็ไปอ่านกฎกันดีๆเนาะนะครับไม่ไม่ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์งานขึ้นนะครับ
อะไรนะ ออก ให้คนใช้ดูแล
ก็มันจะมีอ่าสิ่งของในบ้านจะมีตู้ตู้นะครับ ตู้ทั้งสองตู้เลยตู้ตู้แรกที่มันผูกกับบัตรแก๊งอยู่อันนี้อาจจะใช้ไม่ได้แต่ว่าจะมีอีกตู้หนึ่งนะครับที่เป็นตู้เคอรี่นะครับที่เป็นกดรหัสอันนี้ก็ห้ามใช้เหมือนกันเตียงนอนนะครับเตียงนอนก็ห้ามใช้ แม้กระทั่ง เอ ที เอ็ม นะครับ เอ ที เอ็ม ที่เติมน้ำมันเอ่ยอะไรเอ่ยก็ห้ามใช้เด็ดขาดนะครับที่เบิกรถก็ห้ามใช้ก็คือเป็นสิ่งอำนวยอำนวยความสะดวกของเจ้าของบ้านนั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วแก๊งอื่นที่ไม่ใช่เจ้าของบ้านหรือประชาชนเหมือนกันนะครับก็ห้ามใช้ภายในบ้านเด็ดขาดนะครับ
ใช่ใช่แล้ว
ประมาณนี้นะครับผมทุกท่าน มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมเอ่ย สภาทุกท่านมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับถ้ามีอะไรเพิ่มเติมไหม
ไม่มีครับ
โอเค เดี๋ยวประมาณนี้ครับประมาณนี้ทุกท่านแจ้งให้ทราบเรื่องของการ ปูนเนาะแล้วก็เรื่องบ้านนะครับ ก็เตรียมตัวกันได้เลย นะครับผมขอบคุณทุกท่านครับผม พี่หมอเชิญครับ อ๋อโอเค
จบแล้วใช่ไหมครับ
เตือนความจำหน่อย
จบแล้วเหรอ
ฮะอันนี้คืออะไรคือเสร็จยังวะ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าพวกมึงได้อะ
แล้วก็ขออนุญาตแจ้ง
ได้เลือดได้แผล
วงล้อนะคะ ยังมีเหมือนเดิมนะครับทุกๆวันจันทร์เนาะ
ไม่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 มีพี่ไม้ไม่มีแต่ดีพี่แต่ไม่
แล้วก็จะมีเพิ่มมาอีกสองหมวดก็คือการซื้อของ
การ เราเป็นคนเก็บปืนหมดพี่เขาได้ฟรี
shouting ได้ไหมครับ
shouting
ไม่ได้ยินจ้ะ
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินแล้วค่ะเจสซี่
ครับ ก็ เมื่อกี้อะไรนะลืมเลย เรื่องวงล้อนะครับ ทุกๆวันจันทร์นะครับรีเหมือนเดิมสำหรับแก๊งที่ที่ที่แบ่งไว้เนาะว่าใครหมุนได้เท่าไหร่ที่หมุนฟรีอะครับมาหมุนได้ทุกวันจันทร์เลยช่วงหกโมงถึงก่อนรีเที่ยงคืนนะครับ
ไม่มี
แล้วก็อีกสองเงื่อนไขก็คือการขายของกับทางสภาซึ่งจะประกาศเป็นรายสัปดาห์นะครับว่าสัปดาห์นี้สภาจะรับอะไรถ้าเกิดขายของถึงสี่แสนก็คือหมุนได้หนึ่งครั้งเนาะเราจะนับเฉพาะบิลแรกนะครับ บิลแรกซื้อขายมาเท่าไหร่ก็คือเอาสี่แสนหารได้เลยขายมาล้านสองก็คือหมุนได้สามครั้ง แล้วก็การซื้อของเหมือนการซื้อของจะยอดอยู่ที่หนึ่งล้านซึ่งเป็นยอดก่อนลดราคานะครับ ซื้อสามล้านก็หมุนได้สามครั้งอันนี้จะการซื้อของกับขายของจะใช้สิทธิ์ได้ทุกวันนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นของแก๊งรายสัปดาห์ที่หมุนฟรีอันนั้นคือสัปดาห์ละหนึ่งครั้งทุกๆวันจันทร์นะครับ ก็เดี๋ยวรอบนี้รอรอประกาศพรุ่งนี้นะครับว่า จะสภาจะเปิดรับอะไรเนาะที่ถึงสี่แสนแล้วได้สิทธิ์หมุน ตรงนี้ไม่มีไม่มีแก๊งไหนงงเนาะเรื่องการหมุนวงล้อ
ขอขอขอเรื่องเรื่องเรื่องขายขายของอีกรอบนึงได้ไหมครับ
ขายของสภาจะประกาศเป็นรอบๆไปครับรายอาทิตย์ว่าอาทิตย์นี้สภาจะรับอะไร แล้วถ้าเกิดนำของตัวนั้นนะครับมาขายกับทางสภายอดถึงสี่แสนนะครับก็คือจะได้สิทธิ์ในการหมุนวงล้อหนึ่งครั้งครับ งงไหมเอ่ย
ไม่งงครับ
ครับผม
จะประชุมอยู่
เข้าใจแหละตรงนี้ มีใครมีอะไรอีกไหมพี่ทักษ์มีอะไรอีกไหม
โอเคไม่น่าจะมีอะไรละ ไม่มีอะไรเนาะโอเคครับขอบคุณแก๊งทุกแก๊งนะครับขอบคุณมากครับผมที่วันนี้นะครับขอบคุณมากครับเรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ